สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มื้อนี้มากินข้าวเว้ากันคุยกันไปนำเนาะ <laughs> แจ่วมะเขือ
แจ่วมะเขือฝีมือ
แตงโม
ฝีมือน้องเมีย
แม่ครัวศรีเรือนคนใหม่
แม่ครัวศรีเรือน
โดนๆ เฮ็ดเทื่อนึงเนาะพี่น้อง
เฮ้
โดนๆ เฮ็ดเทื่อนึง
มากินกับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ๆ
กินกับข้าวเหนียวฮ้อน
ข้าวเหนียว
ร้อน
อาหารง่ายๆ เนาะพี่น้อง บ่ต้องกินแซ่บ กินแซ่บแล้วสิอ้วน อุตส่าห์ไปออกกำลังกายนะ นำมาเพิ่มอีก โอ้
มาเพิ่มพลังงานคือเก่า
เอาส่ำนี้ก็พอแล้วนะ มันต้องกินหมดเลยอันนี้นะ มันจ่อยก็ค่อย
กินเบิดเด้อผู้จ่อยนี่
บาย
สบายปะ
โอ้ เผ็ดด้วย
เผ็ดปะ คือเป็นตาแซ่บเลยเนาะ
อุ้ย คักเลย แจ่ว แจ่วกินกับผักสดๆ นะครับ
มะเขือเป็นตาแซ่บอีก
เขือ 10 บาท
มะเขืออ่อน
มะเขืออ่อน
คันแม่นแตงโมไปซื้อ เพิ่นเป็นสาวเพิ่นบ่กล้าถือเด้
อีแม่บ่ให้ถือ
มันบ่ให้ถือมะเขือยาว
บ่ให้ถือมะเขือยาวว่าซั่น กิน
ไปถามอีแม่ อีแม่บ่ให้ถือจักเทื่อ
บ่
อันนี้อะไรอะ
ส้ม
ลองชิมมึง เนื้อ เจ้าพลูคาว มื้อวานเจ้าไปทาง เจ้าคือว่ามันหอมอยู่
หอม
พลูคาว
แต่ว่าไปเฮ็ดยำจีนกินอยู่
กับใบผักอีเลิศนะครับ เหมือนกัน
ผักอีเลิศอยู่ไส
แต่ว่าคนละกลิ่น โอ้ย อยู่ข้างบ้านข้างฮั้ว อยู่นำสวนเฮาก็หลาย
มีอยู่บ่
มี อยู่กอข่า อยู่กอข่ากับกลุ่มหนึ่ง
บ่
อ๋อ แสดงว่าเจ้าบ่เคยสังเกต
ข้อยบ่เห็น ข้อยไปเอาอยู่ท่อต้นอัน ใต้อัน
แล้วก็อยู่
ผักเน่าพุ้นน่ะ
อยู่นั่นล่ะ อยู่ผักเน่าล่ะ กลุ่มหนึ่ง ติดแล้วติดเลยนะครับ ผักอันนี้ อันนี้จะเป็นส้มต่อน ส้มปลา อันนี้ผักซื่อม่วน ผักวรเวช
ผักวรเวช
วรเวช นี่เด้ เจ้ากินผักนี่เด้
ผักหยัง
ผักที่เจ้ากินได้ อันนี้เป็นยอดขิงอ่อน ใบขิงอ่อนเนี่ย
เป็นผักเจ้ามัก
มันเป็นผักเลยนะ
ข้อยบ่ได้กินจักเทื่อ
กินลองมึง
มีแต่ใส่อันหอมซื่อๆ ข้อยบ่ได้กิน
มากินเป็นผัก ถ้ากินกับซุปหน่อไม้แฮ่งแซ่บ กินกับซุปหน่อไม้ส้มก็แซ่บ
หอม
มันหอม
จางบ่นี่
หอม
บ่จาง
พอดี มื้อนี้น้องเมียเป็นตาฮักครับ น้องเมียเฮ็ดกับข้าวสู่กิน
<laughs> นึ่งข้าวพร้อมเด้
นึ่งข้าวทาพร้อม เอื้อยกับอ้ายไปออกกำลังกาย
เอ้า ลงเสื้อมาแล้วเบิ่งแม่ มันหยังเซ็ตอยู่เนี่ย เด็กน้อยคนโตเนี่ย <laughs> โอ้ย เว้าผิด พ่อใหญ่คนโตเนี่ย
ลูกชายหล่า
ลูกชายหล่าบ่ บ่แม่น อ้ายกก
<laughs>
แม่ อ้ายกกเด้
แม่เขาเอิ้นอ้ายกก แม่เฒ่าเขาเอิ้นอ้ายกก
อ้ายกกอะ อ้ายกกกินข้าวแบบนี้
มีอ้ายกก อ้ายกลาง อ้ายน้อย
คนหลายหลายพี่น้อง ไปหยัง
ยังเข้ามานี่ไม่นอนอยู่แล้วกิน บักพริกมะเขือ ผักนางอ่างหญ้า อ้าว สร้างผู้สิตัดหญ้าบ่บัดเนี่ย
เสียดนตรีมาแล้วบัด
แป๊กเก่าครับพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆ
ตัดหญ้า
ยังบนหญ้าเพิ่นนี่ขึ้นจำกกขาเพิ่นดอก
นะ ขึ้นเร็วๆ เนาะ ของเฮาก็ขึ้นเลยดิ
หญ้านี่ก็ขึ้นเร็ว
มันฝนตก มันอุดมสมบูรณ์
เฮาสู้บ่ไหวมันดอก
สู้บ่ได้ยอมเด้ ภาษาหญ้าเกิดรุ่นเฮาตั๊ว
เกิดแล้วเกิดอีก
ตัดแล้วตัดอีกคือกัน
นั่นแหละ เกิดแล้วเกิดอีกก็จั่งซั่นล่ะ
ผักกระถิน
อิ่มแล้วพี่น้อง กินส่ำนี้พอ กินให้หมด
ฮู้อยู่ ฮู้อยู่ มันยังค่อยอัน
ฮะ
เพิ่นย้านมันหยวดออกทางข้าง
แซ่บอ่ะ
ช่วงนี้กำลังมัน มันออกกำลังกาย มื้ออื่นเช้าไปอีกครับ ไปซุมื้อละ ให้มันเป็นนิสัย ตื่นขึ้นมา
แล่นบ่
เฮาไปออกกำลังกาย
แล่นแด่
แล่นหน่อยหนึ่งมื้อเช้า
เนาะ
มื้อเช้าชวนแตงโมไปนำบ่
แต่บ่ตื่นบ่ได้ดอก ตื่นเช้าน่ะ
ไปบ่ สิปลุก สิเข้าไปสิเข้าไปปลุก
ยามแลง ยามแลงเราไปได้อยู่เบิ่งค่ะ
ยามแลงอ้ายบ่ ติดลูกค้าอยู่เดิก ฮะ โอ้ย ส่ำนี้ก็เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น เอาไว้ส่ำนี้แหละ
พอหอมปากหอมคอ
คันบ่เอาไว้ข้อยก็จกเข้าอีก
<laughs>
นี่
พอหอมปากหอมคอ หอมปากหอมคอ กับหอมอย่างอื่นนี่ดีกว่ากันเนาะ
หอมอย่างอื่นนี่
หอมข้าว หอมกับข้าวล่ะ
บ่
มันกินบ่เซา
บ่
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง มาเจอกันคลิปต่อไปเนาะ
บ่ เจ้าขมบ่ ที่กินหยังคือขมเบิด
เสียงน้องเมียเปลี่ยนไปเด้นี่ครับพี่น้อง ผมรู้เลยว่าตอนเนี้ยแตงโมกำลังจะเป็นไข้
มื้อนี้ไข้กว่าเมื่อวาน
เป็นไข้แน่นอน
มันบ่ซื้อซะนะ ซื้อยามากิน
ซื้อยามากิน
ไข้กว่า บ่ซ้ำเมื่อวานเมื่อย
บ่
อ๋อ
ที่ว่าไข้ขึ้น
ไข้ขึ้น เดี๋ยว
ไข้
ไข้ขึ้น ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดี มื้อวานเป็นหลายกว่านี้ รักษาสุขภาพนะครับผม สู่ผู้สู่คน มื้อนี้เอามาพาชวนกินข้าวกับแจ่วบักเขือนะ บักเขือยาวของน้องเมีย
ของน้องเมีย <laughs> บักเขือยาวของน้องเมียติ
ของเอื้อย
บักเขือยาวพี่อ้ายซื้อมาให้น้องเมียนะครับ น้องเมียมักกันบักเขือยาวนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ผมสามคนขอกล่าวคำว่า
สบายดี